รายงานข่าวเชลซี พบกับแข้งลูกครึ่งอังกฤษ-ไทยที่ได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับเชลซี เขาเป็นใคร มาจากไหน เรามาทำความรู้จักแข้งดาวรุ่งรายนี้ให้มากขึ้นกันค่ะ สโมสรเชลซี ได้เปิดตัวเซ็นสัญญานักเตะอาชีพกับจู๊ด เบลล์ นักเตะลูกครึ่งอังกฤษ-ไทย วัย 16 ปี ซึ่งสร้างความฮือฮาอย่างมากในประเทศไทย และท่ามกลางคำถามที่ว่าเจ้าหนูรายนี้เป็นใคร มาจากไหน และมีดีแค่ไหน ทำไมทีมดังอย่างเชลซีถึงตัดสินใจคว้าตัวไปร่วมทีม จู๊ด เบลล์ เกิดวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปี 2004 ที่ประเทศอังกฤษ มีคุณพ่อเป็นชาวอังกฤษส่วนคุณแม่เป็นคนไทย และเริ่มเล่นฟุตบอลกับทีมเยาวชนของสวินดอนก่อนจะย้ายมาร่วมอะคาเดมี่ของเชลซีเมื่อปี 2015 และจึงตัดสินใจเซ็นสัญญาอาชีพกับทีมด้วยสัญญา 2 ปี หลังจากย้ายมาอยู่ในอะคาเดมี่ของเชลซี จู๊ด เบลล์ เริ่มต้นด้วยตำแหน่งมิดฟิลด์ แต่ด้วยส่วนสูงกว่า 186 เซนติเมตร และร่างกายที่แข็งแกร่งเกินวัย ทำให้โค้ชของเชลซีเปลี่ยนให้เขามาเล่นเป็นกองหน้า ซึ่งกลายเป็นตำแหน่งที่เขาระเบิดฟอร์มได้อย่างเต็มที่ เคยมีโอกาสถูกดันขึ้นไปเล่นในทีมชุด U18 และยังได้รับความไว้วางใจให้เป็นกัปตันทีมอีกด้วย จนถึงขนาดถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติอังกฤษชุด U16 รวมถึงช่วยทัพสิงโตน้ำเงินครามคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก U16 อินเตอร์เนชั่นแนลทัวร์นาเมนต์ ประจำฤดูกาล 2019-2020 มาครอง โดยตัวเขาทำไปถึง 4 ประตูในรายการนี้ ส่วนผลงานกับทีมชาติอังกฤษ หลังจากทำผลงานได้ดีในระดับสโมสร จู๊ด เบลล์ ถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษ U16 และกระหน่ำไปแล้ว 6 ประตูให้กับทีมเชลซีชุดเล็ก ซึ่งรวมถึงการทำแฮตทริกได้ในเกมชนะสเปน 3-1 และซัดคนเดียวถึง 2 ประตูในเกมชนะเดนมาร์ก 4-0 ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาด้วย การเซ็นสัญญาที่เกิดขึ้นเป็นที่ฮือฮาของแฟนบอลชาวไทยในโลกโซเชียลเป็นอย่างมาก มีการพูดถึงอย่างกว้างขวาง และส่วนใหญ่ก็หวังว่าในอนาคต จู๊ด เบลล์ จะมีโอกาสมาเข้าร่วมช่วยทีมชาติไทย